เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาที่โรงแรมบ้านเชียง นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานมอบโอวาทให้กับนักกีฬาและผู้ฝึกสอน ก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกม ซึ่งจังหวัดอุดรธานีมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการคัดเลือกตัวแทนภาค สาม จำนวน ยี่สิบ ชนิดกีฬาค่ะ เป็นนักกีฬา หนึ่งร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม คนค่ะ เจ้าหน้าที่ สี่สิบสี่ คน รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน โอกาสนี้ได้มีการมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับอาจารย์สุพลยประภา ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี ก่อนที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี จะเป็นตัวแทนมอบเงินให้กับนักกีฬาที่คว้าเหรียญรางวัล ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด พัทลุงเกม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการแข่งขันครั้งต่อไปค่ะ โดยเหรียญทองได้รับรางวัลเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท เหรียญเงินเหรียญละ ห้าพัน บาท และเหรียญทองแดงค่ะ เหรียญละ สามพัน บาท จากนั้นในเวลา สิบนาฬิกา สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิรชนประดับศรีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานี ดอกเตอร์ธนดรพุทธรักษ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานี พร้อมสมาชิกจากชมรมกีฬาต่างๆในจังหวัดอุดรธานีเข้าร่วมประชุมค่ะ โดยในที่ประชุมได้มีการชี้แจงผลการดำเนินงานต่างๆในปีที่ผ่านมาของสมาคม จนมาถึงวาระสำคัญของการประชุมค่ะ คือการคัดเลือกนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีคนใหม่แทนคนเดิม ซึ่งก็คือดอกเตอร์ธนดรพุทธรักษ์ ที่หมดวาระลงไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งที่ประชุมค่ะได้เลือกนายสำเร็จวิทย์โยธาวิจิตรเป็นประธานชั่วคราว สำหรับการประชุมในครั้งนี้ และผลการคัดเลือกปรากฏว่าดอกเตอร์ธนดรพุทธรักษ์ได้รับความไว้วางใจจากชาวกีฬาในจังหวัดอุดรธานี ด้วยคะแนนเสียงที่เป็นเอกฉันท์ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีอีกหนึ่งสมัยค่ะ
ปีนักประสงค์หลัก ดูแลเงินสวัสดิการให้กับนักกีฬา นะครับ ซึ่งห้าวัตถุประสงค์จริงๆยัง เปิดขายยังไม่หมดนะครับก็ขายไป
อ่าอย่างผม นะครับ